ไปลูกไป
โซดาเอ้ย
อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย ไปบ้านเราเลยลูกไป มาลูกมา
อุ้มไปทั้งผ้าเลย หมาลุงเขาเสียนะครับ
ไปนะโซดานะปลาร้านะแล้วมาให้เจ้ามาอาบด้วยนะ นะ
เออลูกนะ
อันนี้หมานะครับ หมานอนเสีย
อือหือ
ไปเลยไปให้ถึงสวรรค์ด้วย
ตอนนี้จะเอาไปฝังนะครับ
ตรงที่เล่ไม่ต้องใครทำอะไร
ลุงเขาไปขุดหลุมไว้แล้วฝังโซชื่อโซดา นี่ครับ ฝังหมาครับ ดูครับ หมาเสียครับ หมาเสีย
ไหนไม่รู้
คนเขารักหมาครับ
อ้วน ภาษาคุยอย่างนี้นะลูกเนาะ
คนเขารักหมาครับ
เออ เดี๋ยวพอซื้ออาหารให้นะ ลูกไม่ต้องเอาไปหรอก เดี๋ยวซื้อไม่เป็นอีก
ลุงเขารักหมาก็ต้อง
พวกนี้พวกนี้ทำอะไรเนี่ยเนี่ย
นะครับ ตากับยายครับ
ลุงโซดากูนอกแบบสบาย อืม นี่ต้องเงินไว้ละไม่ได้บันทึกเกินต้องหลายแห่ง อืม
หมาตายครับ หมา หมารักครับ หมารัก <coughs> มีคนนี้คุณยายเจ้าของหมา
ออกไปสู่ภพภูมิที่ดี
แล้วมีคุณตาเจ้าของหมา มันดูไม่ได้ครับ
ขอตายไม่ได้เลยเขาไปซื้อตายเลยตาย สายไม่มีไปซื้อสายสายไม่มี
ร้องไห้กัน ร้องไห้ เขารักหมาตัวนี้มากครับ พอดี อ่า หมาป่วยด้วย แล้วทีนี้ไม่มีเวลาดูมัวแต่ขายของ แล้วกลับมาดูอีกที หมาเขา ส ลงไปครับ ให้
อ้วนเอาอย่างนี้นะลูกเนาะ
หมาตัวนี้จะเป็นรุ่นพี่ของคนนี้ แต่หมาตัวนี้เขารักที่สุดครับ นี่ครับ
เอาเอาข้าวลูก
ข้าวอะไรกันเนี่ย เอ๊ะมันไม่น่าจะไปง่ายนะ เช้าก็ยังดีๆอยู่เนาะ
อืม
หมดเวรหมดกรรมแล้วไอ้สุดท้าย
อ้วนนี่ลูก
หมาตายครับ หมาเสีย ของตาคนนี้ เขารักมากครับ พาไปหาหมอหลาย หลายรอบแล้ว เอามาฝังหลังบ้านครับ หลังบ้านจะเป็นป่ากล้วย แล้วคุณตาเขาจะมาฝังหลังบ้านป่ากล้วย
ไปแล้วไม่มีเพื่อนเล่นแล้วตอนนี้
ไอ้ตัวเนี้ยชอบ
อ้วนแต่หน้าไม่ต้องเป็นหมาเลยนะลูกนะ คือเป็นอะไรก็ได้สักอย่าง ไม่ต้องเป็นหมาหรอก อย่าไปเป็นขอทานนะลูกนะ
เราจะอวยพรให้หมานะ เขาบอกว่า เกิดชาติหน้าอย่าให้เป็นหมา อย่าไปเป็นขอทาน น่าสงสารครับ เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กครับ หมาเสียครับ หมาเสีย หมาตาย โรคประจำตัวด้วยครับ
กูเลี้ยงมากูต้องกบมึงอีกอู้
ได้ผมเลือกอยู่ว่าผม
แต่ที่มึงจะกบกูก่อนเนาะ
ลุงบอกเสียใจมากครับ พอดี มันป่วยด้วยนะครับ พอดีมันป่วยแล้วก็ วันนี้ ก็ให้กินยาอยู่นะ แต่ว่าเขาก็
อึดอัดไหมลูก เพื่อน อึดอัดป่ะ ทนเอาหน่อยนะลูกนะ
หมาตาเขาเสียครับ พอดี เขาเอามากบมาฝังอยู่หลังบ้าน ตรงแถวป่ากล้วยแถวบ้านเขานะครับ สงสาร คนรักหมาเข้าใจอยู่ครับ ตาร้องไห้นะครับ รักหมารักหมา คุณตาเขาร้องไห้ครับ คือคุณตาเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
ไปเกิดมานะลูกนะ
ตัวเล็กๆ แล้วก็มาเสียกับเขา
เกิดกับคุณต้นยังพ่อเลยเด้อบัดนี้เด้อเวลาเอ้ย
เศร้าแทนเลยครับ
ไป ขึ้นจากวันนี้ลูกเด้อ
พวกชุดนี้นะครับ ชุดนี้หมานะครับ จะเอาเลี้ยงไว้หลังบ้าน
เด้อพ่อจะนอนกอดไปบาดนี้
ก็อยู่ ก็จะมีมุ้งให้ แล้วก็จะให้มันมานอนที่กลางมุ้งตรงนี้ นะครับ มีมุ้งมีอะไรกลัวว่ายุงมันจะกัด แล้วก็มีมา
ว่า พ่อจะนอนกอดไปหนึ่งตัวเนี้ย
คุณตาเขาบอกว่าเย็นนี้เขาจะนอนกอด กอดใคร ถ้าหมาก็ชื่ออ้วน เออ คนรักหมานะ เขาก็เข้าใจอยู่นะ ไอ้ชุดนี้นะครับ ชุดเนี้ย ประมาณสาม ห้าตัว ก็จะมานอน เขาก็จะทำให้นอนอยู่ประมาณนี้ อ่า แล้วก็จะมีมุ้งให้ ให้อยู่นะครับ เนี่ย อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ แต่อยู่หลังบ้าน เศร้า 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 ลุงบอกเศร้า เศร้า เศร้า หมาคุณตาก็เสีย คุณตาก็ร้องไห้ครับ รักมากครับ หมาตัวนี้ พาไปหาหมอหลายรอบแล้วครับ ต้องมีการจากแล้วก็กันไป คุณตาฝังหมานะครับ ตาก็ร้องไห้ เขารักมากครับผม
นอนรับเรื่องหลาเด้อหมดนอนหลายมื้อแล้ว
เขาบอกให้หมานอนหลับสบาย ให้ไปเกิด ที่ดี ให้เกิดเป็นคนให้เกิด
ไม่ต้องมาตะคุยนะไอ้เสือ ใครมาตะคุยตรงนี้พ่อตีเลยนะ
เขาบอกอย่างนี้ครับ เขาจะเรียกแทนตัวเองว่าเป็นพ่อนะครับ
เข้าใจป่ะ
คุณตาจะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ป่ากล้วย
เนี่ยมาเฝ้าดิคุณพ่อทุกวัน เข้าใจป่ะ
เขารักหมานะครับ
ต้องมาตะคุยนะลูกนะ ครับ อืม เนี่ย มาเฝ้าสิ
ประมาณนี้ครับ
ต้องแค่เวลา
เขาบอกว่าอย่ามาตะ มาคุ้ย มาตะกุยนะ บอกหมา เอ่อ ตัวที่ โอเคนะครับ
โอเค
ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์ แล้วกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย